อ่าสวัสดีค่ะทุกคน พบกับข้าวหอมไม่กวนนะคะ วันนี้เราในเกม Roblox ใน map Clicker Simulator กันนั่นเอง
เย้ ไม่เจ๊ เจ๊รู้ไข่สิ
ว่าไม่ map นี้เป็น map Simulator ก็คือให้เราคลิกๆนะ ทุกคนสังเกตเห็นปุ่มตรงนี้ไหมฮะ
ตรงไหน
เอ้า เดี๋ยว อ่ะได้
อืมเจ๊ดู
โอเค
น่ารู้นี่
ทุกคนต้องกดคลิกตรงปุ่มตรงนี้
มัน
กดไปรัวๆเลย
ได้เลยนะเจ๊
อ๋อ กดรัวๆเลยว่ะไม่ กดสองฝั่งกันเลยก็ได้ กดด้านนอกกับตรงปุ่มฟ้าอย่างเงี้ย เฮ้ย จะได้โบนัสแล้วด้วย นี่ถ้าเกิดเรามีเพื่อนจอยมา มันจะมีเป็นนี่ เป็น friend boost เติมยี่สิบเปอร์เซ็นต์บวกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห จะได้โบนัสรัวๆเลยหวานไหม เราไม่แพ้ใคร โอ้ ดีบอร์ด
มีคนเล่นปะ นี่อืม
เราจะต้องคอยเก็บพวกปุ่มอะไปซื้อ นี่ เออเป็นที่กระโดดหวานไม่เห็นตรงนี้ไหมเห็นตรงแดงๆนี้ไหม
อือ
ชอบอะกดตรงนั้น
ไหน
แล้วทุกคนกดที่มันมีรูปมันตกใจอะ
เจอ
ไม่ใช่เนี่ย อันเนี้ย แล้วก็กดตรงนี้ กดที่เป็นสายดุง
แล้วก็
เสร็จแล้วทุกคนกดตรงสีเทาเพื่อสปินหมุน
อะไรอ่ะ เจ๊
ฮะเขาหวานได้อะไร เดี๋ยวดูสิ หวานได้นี่ เฮ้ย หวานได้ปุ่มเข้าใหม่ล่ะ เมื่อกี้ได้สีอะไร อ๋อ เดี๋ยวดู
มันยังไม่ได้
ใหม่ได้นี่บวก เอ่มคูณ เดี๋ยว บวกห้าปุ่ม เอ่มประมาณ เอ่อ ฮะ ก็คือเหมือนคูณอะ อ๋อ เหมือนคูณสิบประมาณแบบสิบนาทีของเจ้ของไม้ห้านาที กดรัวๆเลยทุกคน
หนูอ่ะ
ของหวานก็กดกาบาออกได้เลย
สิบนาที
ของหวานน่ะ เหมือนได้นะ หวานลองดูปุ่มตัวเองสิ ของหวานน่ะได้เป็นเหมือนปุ่มเยอะขึ้น ก็คือมันให้ปุ่มหวาน ทุกคนจะเห็นสามจะสังเกตว่ามันมี rebirth นะ เดี๋ยวเจ๊ขอ rebirth เลย บู เราก็จะได้เพชรมา ฮะ
พออีกได้ไหมพี่พออีกได้ไหม
ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเขามีเวลาอยู่ reward ทุกคนต้องคอยเก็บ reward ด้วยนะ ถ้าเกิดกดตรงนี้ไม่มีลูกตกใจใช่ไหม กดไอ้ปุ่มสีเขียวแล้วก็กดปิด
ไหนอ่ะ
ถ้าเกิดมันมีเครื่องหมายตกใจที่มันเป็นรูปเติมรูป
ที่ไหน
ตรงด้านข้างมันจะมีโผล่ขึ้นมาไว้ทำไมเห็นไหม แล้วก็กดสีเขียว แล้วก็กดปิดไป แล้วก็เกิดมันขึ้นอีกก็เอ่อเปิดแล้วก็รับของอีก
อะไรเจ๊
เนี่ย สมมติมีเครื่องตกใจอย่างนี้ใช่ไหมกดแล้วมันจะมีขึ้นด้านข้างนี้ กดสีเขียวแล้วก็กดปิด ถ้าเกิดขึ้นอีกก็เปิดอีก แล้วก็เราต้อง rebirth ด้วยนะ ก็คือสมมติเนี่ยมามาเห็นรูปบนใช่ไหม กดตรงนี้ กดสีเขียว ต่อเลย แล้วกดต่อจนกว่ามันจะมีเครื่อง
ไหนนะ
เนี่ย ตรงนี้
เรียกอะไรอ่ะ
จะ ฮะ อ๋อ รีดอมกิฟ หัวจะซูมหน้าจอสิ
ทำไม
มันมองไม่รู้เรื่อง เนี่ยเกิดใครไม่เริ่มตกใจตรงเนี้ย ตรงเนี้ยแล้วใช่ไหม กดแล้วก็กดสีเขียวต่อเลย แล้วก็ค่อยออกมา แล้วตรงนั้นอะไรอ่ะ
โอ้นะ
ว้าย
หืม
เอือ
เราเตะ
เปล่าแค่กระโดดเล่น มา ตีเบิร์ด
เจ๊เราเข้าไปแล้วเนี่ย
อย่า มันจะกระโดดเราขึ้นไป
วี
ไหนลงมาก่อน เขาหายไปแล้วเนี่ย อ๋อ อยู่นู่น ทุกคนถ้าเกิดเรา rebirth อะมันก็จะได้เพชรมานะ
พี่ยังได้เพชรมาสิบอัน
จะได้สี่สิบ
หนูได้พี่เอิม หนูได้ ยี่สิบ
เราต้องคอยกระโดดนะ เพื่อปลดล็อกด่านต่างๆ ที่เป็นอุโมงค์อย่างเงี้ย เอา
หนูไปนี้
เดี๋ยวทุกคนเริ่มเก็บไปก่อน เก็บตังค์ซื้อไว้ เดี๋ยวอันต่อไปมันเท่าไหร่
อะไรอ่ะ
เอ่อ
ไม่คนว่าหนูสองคนตีมาดูด้วย
ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเค
มาม่าอยู่ไหนอ่ะอยู่ข้างบน
ทุกคนนะเออ
โอ้ด้วย อะไร เมื่อกี้มันอยู่ข้างบนพี่ขอด้วย
กดรัวๆ
มีมาลูก หนูใช้ตอนนี้เลยนะเนี่ย
<laughs> มันเป็นแมปที่เราคลิก
ไม่มาลูกใจ
แล้ว ว้า คลิกรัวๆลาลาลา
โอ้
นี่จะเป็นแมปที่ทำให้เรานิ้วเมื่อย
หนูได้เสียงคุยเยอะเลย
ใช่สิ เสียงพูก็คือโบนัส โบนัสก็คือเหมือนเพิ่มอะไรอย่างงี้ ทุกคนทำไปเรื่อยๆเราจะได้ปลดล็อกเข้ามาอย่า rebirth
มา
เพราะว่าเราจะต้องไปซื้อกระโดดเพื่อปลดล็อก map ต่อไป แล้วตัวเองก็กดไปแล้วด้วย ทุกคนเก็บเงินไปเรื่อยๆนะ หวานกดตรงอื่นได้อย่างงี้ หวานไม่อุลาอุลาเลย กดรัวๆอย่า
อันไหนที่เป็นสีชมพูมันจะได้โดนัทใช่ไหม
ใช่ เฮ้ย ตอนนี้เจนะจอบักแป๊บนึงนะ เขาหมายดูตัวเจไว้นะ รัวๆไม่หยุด
เล่าเล่ากัน เอามามาอยู่รวมกันสี่หวันเดี๋ยว
เอาตัวอยู่ด้วยกันอะ อยู่ใกล้ๆกัน
เจ๊ เจ๊
เดี๋ยว
กูก็ว่า
โอเค ทุกคนมาอยู่ด้วยกันใกล้ๆกันใกล้ๆกันอยู่เออไปอย่างเงี้ยเข้ามาเข้ามาใกล้ๆเอา
นี่นะแกวะ
ไม่ ไปต่อ เราต้องเก็บเงินให้ได้แล้วไหมเพื่อซื้ออันต่อไปเออ
เราด้วยเราด้วย แล้วก็มาเราไม่ได้
เออ
เราเงือมเลย
ถ้าเกิดเราไปเกาะอีกเกาะหนึ่งได้ก็คงจะดีนะ โอ้รัวๆเลยตอนนี้ โอ้เป็นเป็นแมปที่ทำให้นิ้วเคล็ดได้นะ ทุกคนต้องคอยนวดนิ้วตัวเองด้วย
มา
ไม่งั้นเดี๋ยวมือเคล็ด
แต่ไม่งั้นมือค้าง
เออประมาณนั้นแหละ ค้างๆเลย ตอนนี้เรายังอยู่ในโหมด New Player เลย
เจ๊รอกดปุ่มนี้อยู่ นี่หนูพามือ
นิ้วเริ่มไม่ไหวแล้ว ไม่ <laughs> เป็นไรไม่กดของตัวเองไป หวาน ทุกคนกด double jump นะก็คือกดสองรอบเห็นไหม ตอนนี้เราสามารถกดได้หนึ่งรอบนะ
อุ้ย พี่เจ๊
คือเรายังกระโดดสองรอบไม่ได้
เจ๊ไปไหน
ลงไปในน้ำทำไมวะ
เจ๊อยู่ไหนอะ
เรายังขึ้นเราต้อง
เจ๊อยู่ไหนอะ
เจ๊พยายามกระโดดขึ้นไปบนเกาะอยู่ โอเค
หล่น อุ้ย
เอือย สงสัยยังไม่ได้เราต้องซื้อที่มันเป็นสองครั้งอ่ะ เนี่ยตรงเนี้ยสองครั้งมันตั้งเยอะเลยนะ
ไหน
เนี่ยดูดิ แล้วดูของเรา โหทุกคนเรียกว่าไม่ไหว
อืม
เอางี้งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง
ได้แล้วไปก่อน
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
ไป
บ๊ายบาย
โอ้โหการต่อไปเลยเนี่ยเจ๊
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย